ก็ประมาณว่า เออเขาเขาอะเล่นได้เขาอะอยากเล่นแต่แค่แค่แบบว่าขอเขา คือเขาขอแบบว่าเออไม่ไม่ไม่ไปไปยุ่งกับเขาได้ไหมเขาก็อยากแบบไปพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าช่องการพักผ่อนนั่งเล่นฟาร์มชิวๆอ่าตอนแรกผมก็ฟังเขาอย่างนั้นแหละแต่ไม่ได้ฟังจากปากแจ็คไง
อืม
ออกมาฟังแจ็คด้วยก็ผมก็รู้สึกอะหัวอกอะ
อืม
แบบ
ตรวจเลือดไม่เจออะไรแต่ตรวจหัวใจทำไมเจอเธอจีบต่อไม่รอโละ
fail อะ ถ้าแบบมีคนมาพูดกับเราแบบนั้นมันก็แบบเหมือนผมเคยผ่านตรงนั้นตรงนี้มาแล้วแบบมาพูด อย่างเงี้ยใส่กันมันมันผมก็ fail เหมือนกันนะเหมือนที่
อืม
ได้เข้าใจทั้งสองครับเข้าใจ อืมเมื่อกี้ตอนแจ็คออกมาเขาก็ยังบอกเออเขาก็ fail เหมือนกัน
กอดกอด
แบบเราคือเขาเออแจ็คต้องการอะไรยังไงอย่างเงี้ยเขา fail เหมือนกัน
ไม่ไม่ได้ต้องการอะไรเลยนะผมแบบชิวๆก็จบก็คือจบครับผมไม่ไม่ไม่ตอแยใครอยู่แล้วผมชิว
พูด อืม อืม
ชออีวอครับพี่ชายแจ็คกี้เก้าอาร์โอนาวแจ็คกี้เก้าฮาร์ดครับ
เอางี้ไหมลองรอรออันนี้ไหม รอ แบบวันที่เรานัดกันกับเขาอะ
ๆโอ้ยไม่เป็นไรครับไม่ต้องไม่เล่นดีกว่าผมว่าคือมันมัน
อ๋ออันนั้นก็แล้วแต่แจ็คครับอันนั้น
มันมันมัน ไม่มันมัน มันคือไม่อยากให้เขาแบบมานั่งคิดอะไรแบบนั้นด้วยคือให้มันจบกันไปดีกว่า ให้มันจบไปอย่างเงี้ยแหละมันไม่ไม่ต้องมานั่งคาราคาซังกันด้วย ผมว่าน้องผมก็ไม่ไม่น่าจะมีอารมณ์ตีกับเขาแล้วแหละไอ้ตั้มพูดอะไรเงี้ย
อืมแต่ตอนเนี้ยน้องมันแข่งกันยังเนี่ย ผมไปดูปะไปดูปะ
ใกล้ครับใกล้ละ ไม่ได้ไป spoil ครับผมก็บอกนี่แหละผมก็บอกเขาเนี่ยแหละว่าให้ไปดู TIER หน่อยว่าเป็นอะไร
อืมผมก็เลยโอ้โหเออเข้าเข้าใจทั้งสองเลยครับแต่จะน่าจะเข้าใจไอ้จุดนั้นมากกว่า ไอ้นั้นมันแค่ในเกมไงแต่อันนี้มันความรู้สึกนอกไง อันนั้นก็มีนอกเหมือนกันแต่ว่ามันก็อิงมาจากเกมไง ไอ้ที่แบบว่าไล่ไล่เนี้ยเขาก็เสียสุขภาพจิตแต่อันนี้มันมันเราก็เสียเหมือนกันนะสุขภาพจิตอะ เหมือนรู้สึกผิดจริงๆนะตอนแรกผมก็เออมานั่งคิดว่าแบบ เออถ้ากูโดนอย่างนั้นใส่บ้างเหรอวะ
ไม่ผมผมว่าข้อเสนอผมแม่งแบบ มันเขาไม่เขาไม่เสียอะไรเลยด้วยซ้ำอะแค่แค่เสียแค่ไปตีรอบเดียวแค่นั้นเองจบแล้วก็ถ้าเขาโดนช้อนเขาไม่โดนอยู่แล้วซึ่งเขาไม่โดนอยู่แล้วแน่ๆแค่นั้นเองคือผม
อืม เขาก็อาจไม่อยากตีมั้งเพราะว่าผมเคยแบบว่า ให้เขาใส่สูทดำด้วยหลายอย่างแบบมิตรกับเขาอะนานๆทีจะตีกันอย่างเงี้ยถ้าไม่ไม่ผิดใจกันจริงๆเงี้ย
ถ้าถ้าถ้ามัน ก็โอเคครับตามนั้นตามนั้นไม่มีอะไรดีกว่า
อืม งั้นเรามาลองกันอีกรอบไหมล่ะ เราจะได้รู้กันไปเลย
โอ้ยมันมันมันลองได้อยู่แล้วแต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาผมว่า ปล่อยคือตอนแรกคือผมแค่แบบ
อ๋อ
หวังดีกับเขาแค่นั้นเองแค่
อ่าเข้าใจเข้าใจ
แค่หวังดีอะไม่ได้มีอะไรเลย ผมแค่คิดอาจจะคิดเผื่อเขาเกินไปหน่อยแค่นั้นเอง
อืมอืม มันอันนี้ไม่ไม่เชียร์เอ็มดีเหรอครับ
อ๋อ ก็แทงไปเยอะครับก็อาจจะ
ได้ได้ข่าวว่าจะลงอีสปอร์ตด้วยเหรอไม่อืมไอ้ที่เจอกับอะไรอะไรนะไอ้ชักโครกอะ
ไม่รู้ครับถ้าถ้าถ้าเขาจริงจังก็คงอาจจะไม่ลงครับแต่ถ้าเขาแบบคอนเทนต์ก็อาจจะคอนเทนต์ด้วยประมาณนั้น
แก๊งเอลเคครับ อ๋อ
ใช่ครับใช่ใช่ จริงจังมันก็ ไม่รู้เหมือนกันครับถ้าเขาคอนเทนต์ก็คอนเทนต์ได้ผมเล่นได้ผมไม่ได้ชักใช่นักแข่งไงผมก็เล่นคอนเทนต์เอาคอนเทนต์อะได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
คู่หูดูโออยู่ไหนครับในคู่หูดูโอ
ใครครับ
มาเจตตี้
ซ้อมอยู่ครับซ้อมอยู่
อันนั้นอันนั้นก็ตัวแข่งใช่ไหมครับน่ะ
โอ้แต่คนเดียวไม่ได้อะไรขนาดนั้นครับอะไรนะ
ตอนสวัสดีพี่
สวัสดีครับ
เฮ้ยพี่เปลี่ยนผมใหม่เหรอพี่
ใช่ครับใช่ใช่ แต่ผมหาคนนี้ให้ อ่าอยู่ไหนนะ น่าจะปรับใจได้ นึงนะครับ
เอ้ย
อ้าวประเทศจรี แป๊บนึงนะครับ จะขับไหมครับจะขับก่อนมันก็ได้ หนึ่งผมหา เมื่อกี้มีคนแทงมาเป็นร้อยอ่ะ
อืม
เอางี้เอางี้ฝากเชียร์เอ็มดีได้ไหมเดี๋ยวผมแบ่งให้ห้าเอ็ม
อืม
เงินที่คุณคุณแทงไปกี่เอ็มเดี๋ยวผมคืน
อ่า ผมไม่ได้จ่ายเลยครับน้องผมจ่าย
อ๋อ ฝากเชียร์ได้ไหมล่ะ
<laughs> ก็ กลางๆแล้วครับกลางๆแล้วกัน ว่า ได้หมดอะผมชิวๆผมไม่ไม่ได้คิดอะไร
ถามหน่อยดิวันนั้นคิดยังไงให้ผมไปซื้อสบู่อ่ะ ยังจำอยู่เลยนะ
ก็เห็นเป็นแท็กซี่ครับเห็นรับส่งไง
โหลอยู่ไหน อยู่ไหนครับ อยู่ไหน อืมรออยู่หลาหลาดกลางมาด้วยหลาดกลางด้วย